คุณเคยประสบเหตุการณ์นี้หรือไม่ หลังจากที่คุณได้รับค่าจ้างมาแล้ว ไม่ว่าจะจากเงินเดือนหรือจากอาชีพอิสระ แต่เพียงแค่กลางเดือน รายได้ของคุณก็แทบจะหมดเกลี้ยง เพราะเพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ และเป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนไม่สามารถเก็บเงินได้เสียที นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คุณกำลังติดกับดักของสารเคมีตัวหนึ่งในสมอง มันมีชื่อว่า Dopamine และมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าสารแห่งความสุข มันบีบให้คุณต้องกดซื้อหรือรูดบัตรเครดิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้คุณจะรู้ตัวว่าอาจจะต้องหมดตัวเพราะสิ่งนี้ แต่ก็ยากจะหักห้ามใจ จริงไหมล่ะครับ หากฟังด้วยผิวเผินก็อาจดูคล้าย Dopamine เป็นตัวร้าย แต่ข้อเท็จจริงคือคนรวยที่ประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างสูง เขาก็หลั่งสารตัวนี้ออกมาเหมือนกับคุณ ถึงแม้จะเป็นสารตัวเดียวกัน แต่ทำไมผลลัพธ์มันช่างแตกต่าง พวกเขารู้เคล็ดลับอะไร ในการใช้โอกาสจากสารตัวเดียวกันนี้ทำให้ตนเองกลายเป็นคนประสบความสำเร็จทางการเงิน หากคุณอยากรู้ความลับนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่องรีติงแล้วไปฟังกันเลยครับ Dopamine เป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุขและแรงจูงใจ เมื่อคุณทำกิจกรรมที่ถูกใจ เช่นกินอาหารอร่อยเล่นเกม หรือมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และรวมไปถึงการช้อปปิ้ง สมองจะหลั่ง Dopamine ออกมา และทำให้คุณเข้าใจว่าการทำสิ่งเหล่านี้คือความสุข เมื่อใดก็ตามที่คุณหายมีความสุข หรือเกิดความเศร้าหมองเบื่อหน่าย คุณก็จะเกิดความเข้าใจว่าจะต้องไปแสวงหาการทำสิ่งเหล่านั้นใหม่ ความสุขจึงจะกลับมา เมื่อคุณแสวงหาความสุขจากกิจกรรมเหล่านี้บ่อยๆ ก็มักจะนำไปสู่พฤติกรรมเสพติดในที่สุด บทความของ Cleveland Clinic เผยว่าการช้อปปิ้งสามารถกระตุ้นการหลั่ง Dopamine ได้ตั้งแต่ที่คุณเริ่มต้นกระบวนการ ไม่ใช่แค่ตอนชำระเงิน เพราะแม้กระทั่งตอนที่คุณเปิดคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บช้อปปิ้ง เลือกสินค้า และเพิ่มสินค้าลงตะกร้า สมองก็เริ่มคาดหวังรางวัล และเมื่อกดสั่งซื้อ ความสุขจะพุ่งสูงสุด นี่จึงเป็นเหตุผลที่บางคนเสพติดการช้อปปิ้งจนใช้เงินเกินตัว เพราะสมองเรียนรู้และเกิดการตีความว่าการใช้จ่ายเงินให้รางวัลคือความสุขทันที ในขณะที่การออมเงินให้ผลช้ากว่าทำให้สมองยังไม่ทันจะตีความว่าการออมเป็นรางวัล แต่ข่าวดีคือเราสามารถรีโปรแกรม วงจร Dopamine เพื่อให้สมองติดใจการออมเงิน แทนการใช้จ่ายเงินได้ และนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดถึงเป็นลำดับต่อไป คนประสบความสำเร็จเรื่องเงินรีโปรแกรมสมองตัวเองอย่างไร สมองของคนเรามีความสามารถในการรีโปรแกรม หรือถูกฝึกอบรมใหม่ได้ บทความจาก ยู เอส แบงก์ ดอท คอม เผยว่าที่ผ่านมาสมองของคุณอาจเคยชินกับการหลั่งสาร Dopamine จากการใช้จ่ายชั้นใด คุณก็สามารถฝึกอบรมให้มาหลั่งสาร Dopamine จากการเก็บออมได้ฉะนั้น ในขณะที่บทความจากเว็บไซต์ Chevron Credit Union เผยว่าแม้เพียงการสร้างนิสัยเริ่มต้นเก็บออม ต่อให้เป็นเงินเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกระตุ้นการหลั่ง Dopamine ได้แล้ว และจะเริ่มส่งผลให้คุณลดพฤติกรรมการช้อปปิ้งได้อย่างมีนัยสำคัญ ด้วยเหตุนี้ คุณจึงมักสังเกตเห็นบุคคลที่ร่ำรวยมากๆ โดยเฉพาะคนที่รวยจากการลงทุน เช่น ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือดรนิเวศ นักลงทุนสาย วี ไอ ชื่อดังของไทย มีไลฟ์สไตล์ที่ low profile อาศัยในบ้านหลังเก่า ใช้รถยนต์คันเก่า ซื้อข้าวของเรียบง่ายที่เน้นใช้งานจริง และเน้นความคุ้มค่าคุ้มราคา โดยมักจะไม่ค่อยเห็นพวกเขาใช้ของแบรนด์เนม หรือของหรูหราราคาแพง สมองของคนเหล่านี้ถูกโปรแกรมสู่จุดสูงสุดของการมีความสุขจากการได้นำเงินทุกบาททุกสตางค์เติมเต็มกลับเข้าไปซื้อสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม เพราะความสุขของพวกเขามาจากการได้เห็นพอร์ตสินทรัพย์เติบโตมากกว่าการเอาเงินไปช้อปปิ้งนั่นเอง วิธีรีโปรแกรมสมองให้เปลี่ยนมาเสพติดการออมเงิน ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าสมองของเราเสพติด Dopamine ซึ่งหลั่งออกมาทุกครั้งที่เราบรรลุเป้าหมาย แม้จะเป็นเป้าหมายเล็กๆ อย่างการกดซื้อของลดราคาแบบไม่ทันคิด และปัญหาคือสมองไม่แยกแยะว่าการใช้เงินกับการออมเงิน อะไรดีกว่ากัน มันแค่ต้องการรางวัลคือการอัดฉีดสารความสุขเข้าร่างกายที่รวดเร็วที่สุด แต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนพฤติกรรม และอยากให้สมองหลั่ง Dopamine จากการออมมากกว่าการใช้จ่าย คุณต้องสลับจุดโฟกัส เปลี่ยนจากการหาความสุขระยะสั้นเป็นความพอใจระยะยาว และทำให้การเห็นเงินเติบโต เป็นเรื่องที่สมองตื่นเต้น เข้ามาแทนที่การเสียเงิน วิธีที่หนึ่งทำให้การออมเงินเป็นเกม เคยสังเกตหรือไม่ว่าทำไมคนเราถึงติดเกม ก็เพราะเกมมีเป้าหมายความก้าวหน้า และระบบรางวัล ซึ่งคุณสามารถใช้หลักการเดียวกันนี้กับการออมเงินได้ โดยในปัจจุบันมีแอปพลิเคชันช่วยออมเงินมากมาย หรือแม้แต่การออมในรูปแบบอื่น เช่น ออมทองออนไลน์ ออมกองทุนความผันผวนต่ำ หรือถ้าคุณมีความเข้าใจในสินทรัพย์ประเภทอื่น เช่นบิตคอยน์ก็อาจออมเป็นบิตคอยน์ก็ได้ การเห็นตัวเลขเงินออมเพิ่มขึ้น สามารถทำให้คุณรู้สึกมีความสุข และรู้สึกประสบความสำเร็จได้จริง นอกจากนั้นการออมในรูปแบบสินทรัพย์ ยังมีขั้นตอนการแปลงกลับมาเป็นเงินสดหลายขั้นตอนกว่า ช่วยให้คุณรู้สึกขี้เกียจที่จะถอนออกมาใช้อีกด้วย วิธีที่สองตั้งเป้าหมายการออมเงินให้ชัดเจน สมองของเราทำงานกับเป้าหมายที่จับต้องได้ มากกว่าคำพูดลอยๆ เช่นแค่บอกว่า ฉันจะออมเงินอาจไม่กระตุ้นแรงจูงใจ แต่ถ้าคุณบอกว่า ฉันจะมีเงินหนึ่งล้านบาทในสามปี สมองจะเริ่มรับรู้ถึงรางวัล จงกำหนดเป้าหมายที่เป็นตัวเลข เช่น ออม หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน และติดตามความคืบหน้า ผ่านแอปพลิเคชัน หรือการจดบันทึก สมองจะชอบเห็นกราฟเงินเติบโตขึ้น นอกจากนี้ลองใช้ออมเงิน challenge เช่น ออมให้ครบ สามหมื่น บาทใน สาม เดือน แล้วให้รางวัลตัวเองเล็กๆ หรือกำหนดเป้าหมายย่อย เช่น ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทที่ออมได้ อนุญาตให้ซื้อของขวัญเล็กน้อย ทำให้สมองเชื่อมโยงการออมเข้ากับระบบรางวัลและความสุข วิธีที่สาม สร้างรางวัลทางจิตวิทยาให้กับตัวเอง Dopamine หลั่งออกมาเมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังชนะ ดังนั้นถ้าคุณทำให้การออมเงินรู้สึกเหมือนชัยชนะ สมองของคุณจะเสพติดมัน และหนึ่งในวิธีที่ได้ผลคือให้กำลังใจตัวเองทุกครั้งที่ออมเงิน เช่น พูดกับตัวเองว่าสุดยอด ฉันกำลังสร้างอนาคตของตัวเอง เป็นต้น อีกเทคนิคที่ได้ผลคือแบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับเพื่อน หรือโพสต์ความก้าวหน้าลงโซเชียลมีเดีย โดยไม่ต้องระบุจำนวนเงิน เพื่อให้สมองได้รับโดพามีนจากการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น นอกจากนี้ลองใช้เทคนิคภาพในอนาคต เช่น ตั้งภาพเป้าหมายทางการเงินเป็นรูปภาพหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อให้สมองจดจำว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไร โดพามีนไม่ได้เกิดจากการใช้เงินเท่านั้น คุณสามารถฝึกสมองให้ติดใจการออมเงิน ได้โดยการทำให้มันรู้สึกฟิน จากการเห็นเงินเติบโต เมื่อสมองของคุณเริ่มติดใจการออม คุณจะไม่ต้องฝืนตัวเองอีกต่อไป เพราะมันจะกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติของคุณ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราครับ